He's sitting on the driveway, thinking about the past day. It could have gone better. It could have gone better. His father comes out with a beer. He says, son, don't just sit out here. Go get her. Go get her. 'Cause you know love's got a lot of moving parts from unknown brand and make. There's gonna be a lot of stops and starts, both good and bad mistakes. It's gonna mean there's sun one day and the next there's driving.
เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกับป๊าป๋านะคะ วันนี้ก็แบบฝนตกทั้งวันค่ะ
It's worth every drop of rain. He drives out to the corner shop. He knows the time she's getting off. He stops
วันนี้ก็คือพาป๊าป๋ามาพบจิตแพทย์นะคะ ซึ่งกว่าจะจองได้นี่คือรอเป็นเดือนๆเลยนะคะ ถึงจะได้คิว นี่หามาหลายที่มาก บางที่แบบรอหกเดือน บางที่คือแบบไม่มีคิวให้เลยค่ะ
and smiles. And it seems life's got a lot of moving parts from unknown.
มาที่อีออนนะคะ นี่ค่ะวันนี้ เอ้ยเมื่อวานค่ะ เมื่อวานร้านเบอร์เกอร์คิงเปิดแล้วนะคะ อุ๊ย เพิ่งเห็นมีร้านเปิดใหม่ค่ะ เราไม่เดินมาฝั่งนี้เลยไม่เห็นเลย ก็เดี๋ยวไปร้านร้อยเยนก่อนนะคะ วันก่อนซื้อที่ติดขาเก้าอี้ไปแล้วมันไม่โอเคนะคะ ก็เลยมาซื้อใหม่ค่ะ อันนี้ลายน่ารักแต่ว่าใหญ่ไปนะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อแบบเล็กๆ อันนี้ต้องใส่ไว้กันแบบว่าพื้นเป็นรอยนะคะ เวลาเลื่อนเก้าอี้ เลื่อนโต๊ะ วันก่อนซื้อแบบนี้ไปค่ะ แล้วมันใช้ยาก มันแบบ เก้าอี้มันเลื่อนไม่ได้เลยต้องยกเอา แล้วก็มาซื้อ Starbucks ให้ป้าป่านะคะ ก็ไปหาหมอจิตแพทย์มาเรียบร้อยนะคะ หลายคนอาจจะแบบสงสัยว่า เออ ป๊าป่าทำไมเขาไม่ไปทำงาน เพราะปกติเขาจะไปทำงานตั้งแต่ตีสี่ใช่ไหมคะ ที่เราจะเคยเห็นเมื่อปีที่แล้ว เสร็จแล้วพอเขาทำตึกที่นาโกย่าเสร็จอะค่ะ เขาก็หยุดงานตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ ตั้งแต่น่าจะประมาณตุลาปีที่แล้วนะคะ จนมาถึงวันนี้ก็ ก็ยังอยู่บ้านอยู่ ก็เนื่องจากว่าเขามีปัญหาสุขภาพค่ะ คือมีอาการแบบทางร่างกายก็คือแบบปวดหัวปวดท้อง ทำอะไรไม่ได้เลย แบบว่าเดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็แบบเหมือนกับเหม่อจิตใจไม่จดจ่อ ทำอะไรอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ไปหาหมอตรวจเช็ค ซี ที สแกน ทำทุกอย่างเลยค่ะ ไม่พบผิดปกติอะไรในสมองเลย แล้วก็อาจจะมีที่ท้องเล็กน้อยมี แต่ว่าไม่ไม่ใช่โรคที่แบบเป็นร้ายแรงหรือที่ทำให้เป็นมีปัญหาค่ะ พูดง่ายคือทางร่างกายอ่ะไม่เจออะไรที่มันเหมือนกับว่าเป็นโรคอะไรเลยอะค่ะ หมอเขาก็บอกว่าให้ไป เอ่อ หาจิตแพทย์ดูนะ แล้วป้าป๋าก็ไม่ยอมไปนะคะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบ เอ่อ มียังมีภาพพจน์ไม่ดีเกี่ยวกับจิตแพทย์ไปพบแพทย์เขาแบบเหมือนเป็นโรคจิตเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นความคิดของคนรุ่นเก่าอยู่อะค่ะ เขาก็ไม่ยอมไป มีก็เลยแบบว่าไปหาข้อมูลหาหมอจิตแพทย์นะคะ แล้วก็จองให้ป้าป่าค่ะ คือตอนแรกหาที่หนึ่งไปถามเพื่อนคนญี่ปุ่นมาที่นาโกย่าโทรไปปุ๊บเขาบอกว่าไม่มีคิวให้จองเลยค่ะ รอยังไงก็ไม่มี อีกที่หนึ่งที่ไม่ไกลบ้าน รอหกเดือน แต่มีที่ล่าสุดที่ไปถามมาเนี่ยค่ะ รอหนึ่งเดือนค่ะ จนถึงวันนี้ค่ะ ได้นัดแล้วก็ได้ไป แล้วผลก็ออกมาว่าป๊าป่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะ คือจริงๆอ่ะบีก็เป็นคนที่แบบคิดมานานแล้วว่าป๊าป่าเขาต้องเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสภาพจิตใจแน่ๆ คือโดยพื้นฐานเขาอะเขาเป็นคนที่มีปมในชีวิตแบบเยอะสุดๆอะค่ะ เออคุณแม่เขาเสียตอนอยู่ปสี่ก็แบบดูแลน้อง พี่น้องถูกญาติแบบว่าเอาไปดูแลแบบต่างคนแบบครอบครัวพูดง่ายคือครอบครัวแบบแตกกระจายอะค่ะ และมีหลายอย่างมากในชีวิตที่แบบคนธรรมดาไม่ค่อยมีใครเจออะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะว่ามันน่าจะเป็น เป็นคนมีมีปมเยอะอะค่ะ แล้วก็แบบเป็นคนที่คิดมาก จริงจังมาก ทุกอย่างต้อง perfect คือพูดง่ายคือมีความเครียดสูงมากกว่าชาวบ้านทั่วไปสุดๆ แล้วก็หลายๆอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเขาต้องมีอะไรในจิตใจที่มันไม่ธรรมดาแน่ๆ แล้วเขาจะแบบหงุดหงิดง่ายด้วยเรื่องที่แบบงงๆอะค่ะ เช่นแบบ เออไปเซเว่นเงี้ย มีไปดู เออนิตยสาร นิตยสารมีหน้าปกดาราที่ชอบ แล้วก็ไปชมบอกเฮ้ยเขาแบบอายุเยอะแล้วยังหล่อเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นเขาเขาก็มีลูกโตแล้วนะคะ อยู่ดีก็งอนโกรธขึ้นมาแบบงงแบบอะไรแค่นี้แบบ อะไรทำไมต้องโกรธ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือจะเป็นคนที่แบบ เออหงุดหงิดในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในในจุดนี้คือบีก็พยายามทำทุกอย่างที่แบบว่าไม่ให้เขาหงุดหงิดนะคะ ให้เขาอยู่แบบชีวิตปกติในทุกๆวัน ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะหรืออะไรกันเลย เพราะเราแบบพยายามอยู่ ก็คิดแล้วแหละว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนึง คือวันนี้บีก็เข้าไปนั่งฟังที่หมอเขาพูดด้วยค่ะ เขาก็เล่าหมอเขาก็ถามทุกอย่างนะคะว่าตอนเป็นเด็กเป็นยังไงสมัยประถมเป็นไงมัธยมเป็นไงคือเขาเขาก็ซักถามประวัติไปจนถึงตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ เราก็ได้รู้ในบางอย่างที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน และมีอันนึงเขาบอกว่า เขารู้สึกแบบรู้สึกแย่มากว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ แบบ ลูกๆอยากเข้าไปเล่นกับเขาในห้องเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยหงุดหงิดอะไม่อยากให้ไม่อยากให้เขามานั่งเล่นด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาอะเสียใจตัวเองว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น หรือแบบเวลากินข้าวทำไมต้องแบบ อยากนั่งกินคนเดียวอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหมอเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเขาบอกหมอเขาบอกกับบีนะบอกว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเขาเป็นโรค ไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่รักลูกไม่รักไม่อะไรนะแต่คนที่เป็นอย่างเป็นโรคเนี่ยเขาจะแบบ ไม่อยากทำอะไร ไปเที่ยวไปเที่ยวก็ไม่สนุก จะให้ไปนั่งเล่นเที่ยวเล่นกับเราเงี้ยไม่เขาเขาไม่สนุกด้วยค่ะเขาก็เลย ไม่ไม่ไปแบบว่าเวลาเราไปไหนกับลูกเนี่ยเขาจะไม่ไปใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่อยากไปเจอผู้คน เขาอยู่กับผู้คนไม่ได้ ไปนั่งกินในร้านอาหารเงี้ยก็ไม่ชอบหรือแบบ คือเราก็ว่าเออเราก็ เขาเป็นมานานแล้วนะคะแล้วคิดว่าเขาก็คิดว่าตัวเขาเองอ่ะเขาน่าจะเป็นโรคเนี้ยมาหลายปีแล้วแต่มันไม่ระเบิดขึ้นมาจนเป็นอาการทางร่างกายให้เราได้รับรู้เงี้ยค่ะ คือมันก็คงแบบ สะสมมานานแล้วแต่เราก็คิดไปเองว่า เออปวดหัวธรรมดาหรือแบบก็ก็คิดไปเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่จริงๆคือมันเป็นโรค ก็หมอเขาบอกก็เราโชคดีนะที่แบบเออคุณนะกล้ามาหาหมอมาปรึกษาหมอแล้วจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไร แล้วก็ได้ยามากินเพราะโรคนี้รักษาได้ คุณหมอก็บอกว่าจะให้กินยาประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็พอรู้อย่างนี้เราก็สบายใจแล้วค่ะปลดล็อกทุกอย่างที่เป็นคำถามในใจเราทุกอย่างเลย โอเคต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำความเข้าใจโรคแล้วก็อยู่กับเขา สนับสนุนเป็นแรงใจให้หายเร็วๆนะคะแล้วก็พาไปหาหมอแล้วก็กินยา ให้ให้กลับมา สู่สภาพจิตใจปกติให้ได้ในเร็ววันค่ะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจนะคะแบบ มีเข้าข่ายว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยคือมันจะแบบมีแบบสอบถามที่เราลองทำทางอินเทอร์เน็ตอะไรมากมายนะคะก็ลองทำดูได้หรือคนรอบข้างเราเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะสังเกตแล้วไปหาหมอค่ะ เรื่องหมอจิตแพทย์นี่คือไม่ต้องไม่ต้องไปอายหรือว่าไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ ไปหาหมอแล้วเราจะได้รู้คำตอบ คือบางทีเราไม่รู้ตัวเราเป็นหรือ เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่มีประสบการณ์เราก็ไม่รู้ว่า คนใกล้ตัวเราจะเป็นหรือเปล่านะคะแต่ถ้าไปหาหมอจะได้รู้แล้วก็ มีวิธีการรักษากินยาหรืออะไรก็ว่าไปค่ะ ก็เดี๋ยวนี้คงจะต้องไปศึกษาเกี่ยวกับ โรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อจะได้ ทำความเข้าใจปะป๋าให้มากขึ้นค่ะ ซาร่าไปตัดไหมกันลูกปะ พาซาร่าไปหาหมอก่อนนะคะวันนี้ต้องตัดไหมค่ะ มิโลออกมาลูก ไม่ใช่หนูหนูไม่ได้ไป และทีนี้ทำไมเข้าไปง่ายจังเนี่ย ออกมาเร็วๆมารู้ออกมาลูกมาหมาจะให้ซาร่าเขาเข้ามาหมาจะรีบพาไปหาหมอ หนูออกมาลูก มารู้มารู้ ออกมาเร็ว ลีนะ มาม่าพาซาร่าไปหาหมอหนูไปด้วยไหมลูก ไม่ไปเหรอ อืมก็ได้ก็ได้มาไปนะหนูอยู่กับป้าเป่านะ แล้วก็พาน้องควีนไปหาหมอด้วยนะคะน้องควีนแบบอืมแปลกๆเมื่อวานดูแบบปกเปียกปกเปียก เลยเดี๋ยวพาไปหาหมอดูก่อนดีกว่าว่าเป็นอะไรไหม
Worth every drop of rain.
ก็มาถึงที่คลินิกแล้วนะคะ แล้วแบบคือตอนโทรศัพท์ ได้ยินว่าเขาบอกว่าสี่โมง แล้วทำไมพอมา ป้ายเขาเขียนว่าตั้งแต่ก็ตอนนั้นก็เอะใจว่าเอ๊ะแล้วเขาไม่ได้เปิดห้าโมงหรือทำไมเขาบอกให้เรามาสี่โมง หรือว่าเขาจะบอกให้เรามาสี่โมงก่อนเวลา เอ๊ะเริ่มงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลงไปก่อนนะคะลองไปถามก่อนว่าเรามาผิดเวลาไหม อ๋อถามแล้วเขาบอกสี่โมงถูกต้องแล้วค่ะไม่ได้มาผิดเวลานะคะ
We want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we love, it's not a long way, way to the spot where we already are.
ซาร่าก็ตัดไหมเรียบร้อยนะคะ ส่วนน้องควีนก็เอาเลือดไปตรวจแล้วก็ ให้น้ำเกลือค่ะ ไม่รู้น้องก็เป็นอะไรนะคะ อยู่ดีๆก็ แบบเหมือนปกเปียกปกเปียกอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอะรอดูอาการต่อไปค่ะ มารับริคุที่บ้านเพื่อนนะคะป๊าป่ามาส่งไว้แล้วแบบไปบอก แล้วโทรมาบอกให้มีมารับอ่ะ
最初に竜がいたけど、竜どっか行った。多分にかいかな。
อืม โอเคปะขึ้นรถ หนูหนูนั่งข้างหลังนะ ข้างหน้ามีน้องแมวอยู่ ข้างหน้ามีแมวนั่งข้างหลังลูก
Closer, closer to the things we need. We wouldn't even need that, looking at the things we have. Stay here under the palm.
น้องควีนดูแข็งแรงเล่นได้ก็ดีใจค่ะ เมื่อวานเป็นแบบซึมๆนิ่งๆแบบโอ้ยแบบกลัวเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้โอเคมีแรงวิ่งเล่นแล้ว
Just another day to be with ya. When everything ends, it's a brand new start. Baby, there's no plan for the wicked. Darker are the days for the bitter ones. Baby, I'm just happy to be with ya. Ooh, there's no plan for the wicked. Baby, there's no plan for the wicked. There's no goal for the longing heart. Just